มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวโซเชียลเปิดภาพเทียบหน้าแม่น้องชมพู่ จากกรณีน้องชมพู่นะคะสูญหายจากบ้านพักที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม จนไปพบกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ซึ่งห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตรนะคะ ขณะที่ตำรวจเองกำลังเร่งหาหลักฐานหาตัวคนที่ทำน้องชมพู่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งแม่น้องชมพู่แล้วก็ลุงพลคือบุคคลที่โดนสอบมากที่สุด แต่ที่สุดแล้วก็ยังหาตัวคนทำไม่ได้ค่ะ ล่าสุดนะคะ ชาวโซเชียลก็ได้มาเผยโฉมของแม่ชมพู่เมื่อเทียบกับใบหน้าคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นบุคคลอันตรายนั่นก็คือสมคิดนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายคนต่างบอกว่าโง่เฮงคล้ายๆกันด้วยค่ะ เป็นเพียงข้อมูลจากโซเชียลเท่านั้นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ